แฮมของถนนข้าเดือพี่น้องที่ขึ้นกับเมืองหาดใหญ่อของนครหลวงจันโคฮงแฮมเอสทีบิ๊กัสเอทีวิกัสตางเมืองขัวนี่ก็จะเป็นตลาดตลาดน้อยไปน้อยอยู่ตามแก,ก,น,กนทางเลยเป็นว่าสะดวกสบายขายห้านขายห้างขายอาหารอาหารนี่เราได้ร์เป็นบรรยากาศเลยก็สามารถมานั่งกินนั่งชมได้เยอะเลยพี่งสบายดียินดีต้อนรับเขา มาตอนที่ 3. ทิ้ง,งานาศซอกสบัดบนาจานะพระธาตุผสม,าาสมแ้งสูงแคมของถนนท่าเดือพี่นอ้องที่ขึ้นกบเนิงหานใส่องคอนครหลวงจัดนี่ก็เท่า,าน,นี้ข้าพเจ้าก็อยู่แคมถนนท่าเดือคือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้เมืองหลังนี้ก็มาจากในเมืองก็และจากประตูไซ์แล้วจะพระ่าผูผสมไปพุ่นเลาะลงไปลุ่มพุ่ถน,นนท่าเดือยไปก่อจะไปติดตามมาสมุด ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือ,อนในช่อยูทูบสวัสดิ์ปนาย่อยดีเสมอมาเรื่ท่านผู้่มไปไป,ปรับถมป้องกันมันจะําก่อนเดีย๋ยจะพาทนผู้ชมเป็นเลาะ,ะกาุไลไก่ขวามิตรภาพแห่งที่หนเราจะจักกดกัรมาเดี๋วเอ,อวใส่เวลาบาบ้าเดใส่เวลาบาบ้าขี่รถเลาะเมืองหาใส่ฟองมาเลย โจนทอดความิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งนครหลวงเวชน์หัวยหนองคายว่าจะเอาภาพแคมของเขตท่าเดือมาให้ท่านผู้ชมได้ครับสมนั่นจะคือเขตวัดจันบรหรือบอ่อไปติดตามมาสมบกพร้อมกันเน่ยค่อยไปคือเบื้องซ้ายนี่ก็จะเป็นทางเข้า หาดสัาสา์คนมิตรภาพลาไหแห่งที่หนึ่งนี่นี่นี่อันนี้นไปเรื่อยๆพี่น้อง างเบื้องซ้ายก็จะเป็นโคงแฮม S T V GAS V GAS สวยงามถนนท่าเรือยามแรง คือท่านผู้ชมเห็นทางเบื้องหน้าท่านก็นจะเป็นหัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึงนครหลวงมจันทร์แ่วหนองคายหัวมิตรภาพนึ่งหรือว่าท่าแรกหนองคายนครหลวงเมจันทร์หนองคายประมาณนี้ เป็นบ้านดงโพสิกนเน้นตั้งคอครอบใจ FC นะครับทุกคนให้การสนับสนุนช่องยูทูบสหวัตนาด้วยดีสัมผมาด้วยนะคุผู้ชมเพื่อจะได้ครับวีดีโอใหม่ๆใหม่หมหมท่านผู้ชมได้ครับในตอนต่อไปพี่น้อง ไปบางนี่กับไปบางบันโขงสรีคึ้นพอสมควรพี่น,น้อง นี่จะว่าถรน,นทะเดือนี่อสังเกตถ่าเดือจะไปซื้อส่วนเลี้ยวซ้ายจะเป็นดงดดคือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนั้นรถเลี้ยวเข้าไปนั่งก็จะเป็นทาง450กีแล้วก็จะไปซอดซๆๆๆๆๆๆอสีแง่ไฟแดงดงโดกไอ่นาสตอนไปซื้อก็จะเป็นท่าเดืออน,นี้ก็จะเป็นสั่งท่าๆๆๆนอาร้งคือเนะ รื่ว่าบรรยากาศกาศ็คือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในน,นี่ในยามหัวแรงเย็ดเย็นไป่น่อย <c oughs> ดริีรรถเลาะเลาะชม บันทานันแรงที่นี่ทางมองคัวนี่นก็จะเป็นตลาดตลาดน้อยไปน้อยจะตามแกนทางเลยเดี๋ยวว่าสะดวกสบาย เมืองหาดไซฟองมาให้ท่านผู้สมได้รับสมพี่น้องกัลเทวาโดยรวมก็จะเห็นในประมาณนี้ในยามดล่ลนกุลละไปจะทอดใกล้แคมของพี่น้องไปในโซนเบื้องหน้าพน ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ f อฟนาหักทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube สวรรค์ปัญาด้วยดีสเสมอมาเลยท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให,ให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตอนต่อไปพี่น้อง สุดทางองหนาไปอีกจังหน่อยพี่องไปอีกจังหน่อยก็จะได้โกงกลับไปอีกหน่อยหนึ่งอยากเห็นสภาพในยามมวลแรงค่อยคำลงแรงที่ถนนท่าเรือเมืองหาดเสพอ,องนครหลวงบรรยาก็กถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ ที่เอาบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมนี่ใกล้จะฮอตแคมของแล้วพี่เนอะแต่จริงแล้วนี่ก็เป็นถนนเดือถนนแค้มของนั่นเองจะเบิ่งภาพบรรยากาศมีบางจุดที่ว่าจะเห็นน้ำแของนี่เห็นนะน้ำขง็งแข่งนองคายพี่น้องรับว่านั่นจะเป็นแข่งนองคายถนนแค้มของ ยรวมก็จะเป็นประมาณนี้พี่นอ้องคุณจะไปฮอตสุดแถวเบื้องลุมล่ม้วก็จะโค้งกลับไปอีกจ้ะน่อยนี่เ่ว่ายังมาในปี2 0ง5นี่โอกาสดีี่วาน้ำน้ำบริขึ้นสูงครพี่นอ้องบอกคือในปี2 0ง4ี่ผ่านมาเนี่ยือว่า้าว่าฮอตไท้ายเดือน 8, 8น้ำบอกขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นการโชคดีไปอาจ ญาป้อมีพบเสี่ยงที่น้ำจะล้นตะลิงนี่โชคดีไปในปี2อ2 5ันสห้าาเดือนครหลวงกังจันทร์โมเมนท่าเดือ,อ,าดอทางคำวันเนอะนี่ือวะเาจะปาดมานี่พี่เนอะไปปีจเล็กแค่น้อย ก็ถือว่าในแคมป์ของนี่ก็จะมีห้านขายห้านขายห้านขายอาหารอาหารนี่เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็สามารถมานั่งกินนัง่งชมได้ในบรรยากาศแคมป์ของเมืองหัดสิบองค์นับพละไม่จ๋นเบื้อง,อง,าาง,งาทางเบื้องแคมป์ของจะเป็นอะไรเข้าไปบนใกล้ๆน,นี่ ไปบงใกล้ๆก,กันพี่น้องเป็นอะไแค้มของ,ของบาง้านแถวท่าเรือ เดถือว่ามาหอดง,งอยฝั่งน้องอนี่คือทางผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นเบื้องนั้นก็จะเป็นทางแฝงหนองคายพี่น้องในยามหวแรงว้าเธอว่าเป็นบรรยากาศนั่งที่ว่ามาสังเกตแลยฮาอาหารนี่จะหลายกว่าทางฝั่งแล้วขหลงเป็นจันท่บอกสังเกตไฟเต็มเลยนี่น้ำของในเมื่อก่อนในบางเดือนเจ็ดมันมจะขึ้นอยู่ทิงนี่มันลงไปเกือบสองเมตรนะ ก็โชคดีไปพี่นนอะน้ำคองแห้งละในในมื่อน,นี้ก็เป็นวันที่19เดือน8ป2ี2 5 6าพี่นนองแนมนเห็นขวัมิตรภาพลาวไทยแห่งที่1อยู่ปู้นคือทรรมสมห็นมีดอกไฟอยู่บน,นเป็นอย่งไดมมนะครับทุกผ่านมหาน้กานนำเสนอวิดีโอตอนที่3ได้จบเพียงเท่านี้พี่นนองขอลากนรบก,กันใหม่ตอนต่อไป